ตำนานพญานาคและพญาครุฑ ตามตำนานกล่าวว่าฤาษีกัสยปะพรหมเป็นฤาษีที่มีอำนาจมาก เรียกได้ว่าเป็นบิดาแห่งเทพและอสูรทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งมีภรรยาเป็นจำนวนมาก แต่ที่โปรดปรานจริงๆมีแค่สองคน คือนางวินตาและนางกัตทู ซึ่งเป็นพี่น้องกัน โดยนางกัตทูได้ขอพรจากสามีให้มีลูกจำนวนมาก ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้ให้กำเนิดเป็นนาค 1,000 ตัว อาศัยอยู่ในแดนบาดาล ส่วนเวลาเดียวกันนั่นเอง นางวินตาก็ขอลูกเพียง2 องค์ และขอให้ลูกมีอำนาจวาสนา นางได้ตั้งครรภ์เป็นฟองไข่2 ฟอง หลังจากเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ไข่ก็ยังไม่ฟักเป็นตัว นางวินตาอดรนทนไม่ไหว จึงทุบไข่ใบแรกแตก ปรากฏว่าเป็นบุตรชาย และยังไม่เติบโตเต็มที่ กลายเป็นเทพมีเพียงครึ่งองค์ไม่มีท่อนล่าง เนื่องจากเกิดก่อนกำหนด นามว่าอรุณเทพบุตร พระอรุณโกรธนางวินตามาก ที่ทำให้ตนพิการ จึงสาปให้ต้องไปพบเหตุการณ์ที่ทำให้นางต้องตกเป็นทาสนางกัตทู 500 ปี แต่ก็บรรเทาคำสาปว่า หากนางวินตาสามารถทนรอไปอีก 500 ปี จนไข่อีกฟองหนึ่งฟักเป็นตัว บุตรในไข่ใบที่สอง จะช่วยให้นางพ้นคำสาป ในที่สุด พระอรุณได้ไปขับรถให้กับพระอาทิตย์ เมื่อแสงพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า จึงได้ชื่อว่าแสงอรุณ ครั้งหนึ่งนางกัตทูและนางวินตาได้พนันกันถึงสีของม้าที่เกิดคราวกวนเกษียรสมุทร โดยว่าใครแพ้ต้องเป็นทาสอีกฝ่าย 500 ปี นางวินตาทายว่าม้าสีขาว แต่นางกัตทูทายว่าเป็นม้าสีดำ ซึ่งความจริงม้าเป็นสีขาวดังที่นางวินตาทาย แต่นางกัตทูใช้อุบายให้นาคลูกของตน แปลงเป็นขนสีดำไปแซมอยู่เต็มตัวม้า นางวินตาไม่ทราบในอุบายนี้เลย จึงทำให้นางนั้นต้องเกิดความพ่ายแพ้ ต้องกลายเป็นทาส และถูกขังอยู่ในแดนบาดาลถึง 500 ปี นั่นคือความบาดหมาง ซึ่งได้ก่อตัวเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากนั้นอีก 500 ปี ไข่ใบที่สองก็แตกออกมาเป็นบุตรผู้มีกำลังมหาศาล มีร่างกายขยายตัวออกใหญ่โตจนจรดฟ้า ดวงตาเมื่อกระพริบเหมือนฟ้าแลบ เวลาขยับปีกทีใด ขุนเขาก็จะตกใจหนีหายไปพร้อมพระพาย รัศมีที่พวยพุ่งออกจากกายมีลักษณะดั่งไฟไหม้ทั่วสี่ทิศ มีรัศมีทองสว่างไสวกว่าพระอาทิตย์นับร้อยเท่า มีศีรษะจะงอยปากและปีกเหมือนนกอินทรี แต่ร่างกายและแขนขาเหมือนมนุษย์ มีนามว่าเวนไตย แปลว่าเกิดจากนางวินตา เมื่อพญาเวนไตยเติบโต ทราบว่ามารดาของตนเป็นทาสของกัตทูเพราะแพ้อุบาย จึงขอไถ่ตัวนางวินตาจากเหล่านาค พวกนาคก็ยินยอม โดยมีข้อแม้ว่าพญาเวนไตยต้องไปเอาน้ำอมฤตที่อยู่กับพระจันทร์มาให้ ซึ่งเก็บรักษาไว้บนสวรรค์มาให้พวกตน เมื่อได้ทำความตกลงกับพวกพญานาคที่ต้องการจะเป็นอมตะ ว่าจะนำน้ำอมฤตที่อยู่กับพระจันทร์มาให้ โดยก่อนออกเดินทางได้ขอพรจากมารดา ซึ่งนางวินตาก็บอกว่า ระหว่างทางหากหิวให้กินเฉพาะคนป่าเถื่อน นิสาด และห้ามทำอันตรายพวกพราหมณ์โดยเด็ดขาด พญาเวนไตยก็รับคำมารดา ในระหว่างทางเมื่อเกิดความหิวก็จับพวกนิสาด พวกนิสาดก็คือพวกคนป่าเถื่อน กินเป็นอาหารแต่ก็ไม่อิ่ม จึงไปจับเต่า วิภาวสุ และช้าง สุประตึกะ ซึ่งเดิมเป็นอสูรพี่น้อง แต่เกิดความโลภแย่งสมบัติกันเอง ต่างฝ่ายต่างสาปให้กลายเป็นเต่าเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่โตมาก พญาเวนไตยเอาปากคาบสัตว์ทั้งคู่ บินไปเกาะที่กิ่งไทรที่มีความยาวถึง100 โยชน์ แต่กิ่งไทรทานน้ำหนักไม่ไหวหักลงมา พญาเวนไตยแลเห็นว่าบนกิ่งไทรมีพวกฤาษีแคระซึ่งเรียกว่าพานขียะ มีขนาดเท่านิ้วมือ จึงเอาเท้าจับกิ่งไทรบินพาไปวางไว้ที่เขาเหมกูฏ พวกฤาษีเห็นว่าพญานกตนนี้มีจิตใจงดงาม จึงให้ชื่อว่าครุฑ แปลว่าผู้รับภาระอันหนัก ทั้งยังให้พรว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดให้สำเร็จตามประสงค์ และให้มีพละกำลังมหาศาล ไม่มีผู้ใดต้านทานได้ ครั้นแล้วก็บินไปสวรรค์ คว้าพระจันทร์มาซ่อนไว้ใต้ปีก แต่ถูกพระอินทร์และทวยเทพติดตามมา และเกิดการต่อสู้กันขึ้น แต่ทวยเทพทั้งหมดแพ้ครุฑ ยกเว้นพระวิษณุเท่านั้นที่ไม่แพ้ แต่ก็แย่ไปเหมือนกัน ดังนั้นต่างจึงทำความตกลงหย่าศึก โดยพระวิษณุหรือพระนารายณ์สัญญาว่าจะให้ครุฑเป็นอมตะ และให้อยู่ตำแหน่งสูงกว่าพระองค์ ส่วนครุฑก็ถวายสัญญาว่าจะขอเป็นพาหนะของพระวิษณุ นี่เองจึงเป็นที่มาว่าเหตุใดครุฑจึงเป็นพาหนะของพระวิษณุ ส่วนหม้อน้ำอมฤตนั้น พระอินทร์ได้ตามมาขอคืน ครุฑก็บอกว่าตนต้องรักษาสัจจะที่จะนำไปให้นาคเพื่อไถ่ตัวมารดาให้พ้นจากการเป็นทาส และให้พระอินทร์ตามไปเอาคืนเอง เมื่อพญาครุฑกลับมา ก็นำน้ำอมฤตไปไถ่ตัวมารดาและออกอุบายให้พวกนาคไปชำระร่างกายก่อนดื่มน้ำอมฤต เมื่อพวกนาคหลงกล พระอินทร์ก็ฉวยเอาน้ำอมฤตกลับสู่สวรรค์ แต่ก็มีน้ำอมฤตบางส่วนได้หกรดหญ้าคา เมื่อเหล่านาคทั้งหลายเห็นก็ไปพากันไปเลีย ด้วยความไม่ระวังจึงถูกคมหญ้าคาบาดลิ้นเป็นทาง เรื่องนี้กลายเป็นที่มาว่าทำไมงูจึงมีลิ้นเป็นสองแฉกสืบมาจนทุกวันนี้ หลังจากพระอินทร์นำหม้อน้ำอมฤตกลับไปแล้ว ทำให้พวกนาคไม่ได้กิน และยิ่งเพิ่มความเป็นศัตรูกับครุฑยิ่งขึ้น แม้ว่าจะไถ่ตัวมารดากลับมาได้แล้ว แต่พญาครุฑยังแค้นใจที่พวกนาคใช้เล่ห์กลจนมารดาของตนต้องตกเป็นทาส ทำให้พญาครุฑและเหล่าลูกหลานรุ่นต่อๆมาตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกนาค มีเรื่องเล่าต่อมาว่า จากการที่พระอินทร์ได้ให้พรครุฑจับนาคเป็นอาหารได้นั้น ทำให้พญานาควาสุกรี เกรงว่านาคจะสูญพันธุ์ จึงตกลงจะส่งนาคไปให้ครุฑกินที่ชายหาด วันหนึ่ง ถึงคราวของนาคหนุ่มชื่อสังขจูทะ จะต้องไปเป็นเหยื่อ แม่ก็ต้องตามมาด้วยความรักและอาลัย ขอร้องอย่างไรก็ไม่ยอมกลับวิทยาธรตนหนึ่งชื่อว่า ชีมูตวาหน เป็นผู้มีใจบุญสุนทาน ตัดแล้วซึ่งโลกีวิสัยได้มาพบเข้า ก็สอบถามได้ความแล้ว จึงเสนอตัวเองปลอมเป็นนาคให้ครุฑกินแทน ปรากฏว่าขณะที่ครุฑกำลังกินนาคปลอมอยู่นั้น แทนที่จะแสดงความเจ็บปวด ชีมูตวาหนกลับแสดงความปลื้มใจจนครุฑผิดสังเกตว่าต้องผิดตัวแน่ แต่สอบถามก็ไม่ยอมรับ ขณะนั้นเอง นาคสังขจุทะก็ได้มาแสดงตัวว่าตนคือเหยื่อของครุฑ เมื่อทราบความจริง ครุฑก็เกิดความสำนึกบาปและซาบซึ้งในความเสียสละของชีมูตวาหน จึงวิ่งเข้าไปในกองไฟ หมายจะฆ่าตัวตายเพื่อชำระบาป แต่ชีมูตวาหนได้ร้องห้ามไว้ และว่าหากจะหยุดทำบาปก็ให้เลิกกินนาคเป็นอาหารต่อไป ต่อมาเจ้าแม่อุมาเทวีได้นำน้ำอมฤตมาประพรมกระดูกนาคที่พญาครุฑเคยจิกกินมาแต่กาลก่อน จนนาคทั้งหมดได้ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่ นี่คือเรื่องราวของพญานาคและพญาครุฑที่พวกเรานั้นได้ยินได้ฟังกันมา นี่อาจจะเป็นบางส่วนที่ทำให้หายสงสัยได้ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ